สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวตุลลัคนาตุลเป็นครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนสิงหาคม 2565 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูไพ่กันเลยนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับ ทีนี้เราไปดูกันว่าเขาคิดอย่างไรนะครับไพ่ใบแรกได้ไพ่เด็กถือเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ ไนท์ถือเหรียญนะครับ Five of Cup Seven of Cup แล้วก็เป็นไพ่ The Magician นะครับทีนี้เรามาดูกันว่าจิตใต้สำนึกของเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรกันต่อ ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับได้ไพ่ The Sun แล้วก็เป็นไพ่ Devil นะครับ เป็นไพ่ Saint แล้วก็เป็นไพ่ Three of Cup แล้วก็เป็นไพ่ The Empress นะครับ อิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่8ดาบ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาอ่านพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวของคุณเองเนาะของเขา ไพ่ใบแรกนะครับพลังงานหลักของตัวเขานะครับได้ไพ่5ถ้วยเลยแปลว่าตอนนี้ชาวตุลลัคนาตุลอาจจะต้องพยายามเห็นใจเขานิดนึงเนาะถ้าเกิดเขาอาจจะมีความรู้สึกเศร้าวิตกกังวลกับในเรื่องของความสัมพันธ์เขาอาจจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางของการที่เขาสูญเสียในเรื่องของ mindset ในเรื่องของการคิดในการตัดสินใจเขาอาจจะตกอยู่ในภาวะของความยากลำบากนะครับในเรื่องของการคิดเขาอาจจะตกอยู่ในภาวะของความมืดมนความรู้สึกที่อาจจะจมอยู่ในความรู้สึกแบบเขาเรียกว่าความผิดหวังความรู้สึกแบบเหมือนความรู้สึกเบื่อหน่ายความรู้สึกที่อาจจะไม่เป็นตัวของตัวเองก็ได้เช่นกันทั้งที่ตามจริงแล้วอ่ะเขาอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีกว่านี้ถ้าเขารู้จักที่จะปรับแล้วก็ดูทิศทางแต่เขาอาจจะ ปรับตัวเองได้เหมือนกันเนาะเพราะมันยังมีไพ่ The Magician อยู่นะครับ The Magician เนี่ยแปลว่าการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงแปลว่าไพ่เนี่ยขึ้นมาแก้กันแล้วแปลว่าเขาเนี่ยอาจจะมีโอกาสของการที่นอยนะครับพารานอยกับตัวคุณค่อนข้างเยอะหรืออาจจะเรียกร้องกับคอมเมนต์กับความสัมพันธ์กับตัวคุณค่อนข้างเยอะเพราะตัวเขาอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มของการวิตกกังวลเครียดนะครับคิดเยอะคิดมากนะเพราะอิทธิพลใต้สำรับบอกว่ามีไพ่8ดาบเกิดขึ้น 8 ดาบแปลว่าเขาอาจจะมีโอกาสของการที่เขายังจมอยู่ในภาวะของความรู้สึกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกตอบโจทย์ ความรักความสัมพันธ์ที่คุณกับเขามีปัญหากัน ทะเลาะเบาะแว้งกัน หรืออาจจะไม่เข้าใจเคมีไม่ตรงกัน เขาก็อาจจะมีความคิด และก็ในเรื่องของการเป็นเนกาทีฟเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเขาก็อาจจะแบบกำลังเศร้าเสียใจวิตกกับความรักความสัมพันธ์กับตัวคุณเช่นกัน ดังนั้นคือถ้าคุณทุกข์ใจมากแค่ไหน เขาก็ทุกข์ใจเหมือนกับตัวคุณมากเท่านั้น หรือไพ่อาจจะมีโอกาสของการสลับกันเป็นตัวเราก็ได้ที่อาจจะคิดแบบนี้เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้อย่างที่บอกว่าไพ่มันสลับกันได้ทุกตำแหน่งเนาะ ก็อาจจะต้องดูในเรื่องของสิ่งต่างๆนั้นประกอบการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง เพราะนี่คือดวงโดยรวมนะครับ ก็อาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป จริงๆแล้วอ่ะไพ่5ถ้วยไม่ได้ โหดร้ายขนาดนั้น เพราะไพ่5ถ้วยมันแปลว่าเราหรือเขาเนี่ยกำลังตกอยู่ในภาวะของความยากลำบาก กำลังแบบไปโฟกัสกับความสูญเสีย ไปโฟกัสกับในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นอดีตมากจนเกินไป เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะยังมีโอกาสที่ยังจะสามารถเดินต่อไปได้นะครับ เพราะว่ายังมีไพ่ The Empress ด้วยนะไพ่ตัวจริงก็ขึ้นมาไพ่ The Sun ก็มี แปลว่าจริงๆแล้วเขาก็ยังมีโอกาสกับตัวคุณที่อาจจะลงรอยกันได้อยู่ เพียงแต่ตอนนี้เขาอาจจะต้องใช้เวลากับการคิดในการตัดสินใจ แล้วก็การเห็นใจมากๆกับตัวคุณนิดนึงเนาะ เขาอาจจะค่อยๆแก้ไขสถานการณ์ได้จากไพ่ The Magician The Magician เนี่ยแปลว่าเขาจะค่อยๆตกผลึกหรือค่อยๆเข้าใจกับการปรับการเรียนรู้การ ที่จะเหมือนกับ เรียนรู้กับตัวคุณมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อที่อยากจะได้ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลง แล้วก็การที่ตัวเขากับคุณจะได้แบบมีการแบบสานสัมพันธ์ต่อกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เพราะว่าดูท่าทางแล้วเนี่ยในเรื่องของความคิดของเขาเนี่ยค่อนข้างเนกาทีฟเยอะเหมือนกันเนาะมีไพ่7ถ้วยด้วย7ถ้วยก็แปลว่าเหมือนเขาก็เหมือนประมาณว่าคิดเยอะ7ถ้วยก็คือเหมือนกับการคิดการฟุ้งซ่านการแบบเลือกนะครับ การตัดสินใจอะไรที่แบบไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดไงไพ่เนี่ยอ่อนไหวในเรื่องของความคิดมากนะครับ เท่าที่ดูเนาะ8ดาบนี่ก็คือกักขังตัวเอง5ถ้วยก็คือการเหมือนกับโฟกัสในเรื่องอดีตถูกไหมครับ7ถ้วยก็คือการแบบฟุ้งซ่านอะเอาง่ายๆฟุ้งซ่านหรือคิดเยอะเกินไปอะไรเงี้ยเซนซิทีฟเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูกเพราะว่าเขาอาจจะแบบเหมือนกับกำลังตกอยู่ในภาวะของความมืดไงไม่สามารถมองเห็นในเรื่องของความจริงได้มันก็เลยตกกระทบกับในเรื่องของความสัมพันธ์ดังนั้น7ถ้วยเนี่ยแปลว่าเขาอาจจะกำลังคิดกำลังไตร่ตรองกำลังตึกตรองอยู่ว่า เขาจะเอายังไงกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ดี แต่เท่าที่ดูเนี่ยอย่างที่บอกแล้วว่าเขาอาจจะค่อยๆฟื้นฟูตัวเองได้จาก The Magician นะ เป็นการแก้ไขปัญหากับตัวคุณนะครับ แล้วก็อาจจะยังต้องใช้เวลากับการเผชิญหน้ากับความจริง มีไพ่ใบนี้คือไพ่ Strength Strength เนี่ยแปลว่าเขาอาจจะค่อยๆปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่ถ้า Strength เนี่ยนะครับอยากจะบอกว่ามันมี2ความหมาย ความหมายที่ดีของ Strength แปลว่าเขาอาจจะใช้ในเรื่องของการค่อยๆปรับ ค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะ อันนี้คือมันเป็นสิ่งที่เขาอาจจะต้องใช้เวลากับการอดทนที่จะต้องปรับต้องจูนกับตัวคุณ แต่ถ้าเกิดเขาใช้วิธีที่ผิดเขาอาจจะสะกดข่มเรา โดยการที่เขาอาจจะเรียกร้องกับความสัมพันธ์กับตัวเรานะครับ ก็เป็นไปได้เนาะ มันก็อาจจะทำให้เกิดลักษณะของการที่มีปัญหากับตัวคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะคุณอาจจะไม่อยากถูกแบบในเรื่องของการผูกมัดถูกจองจำขนาดนั้นถูกไหมครับ หรือไพ่อาจจะสลับกันอาจจะเป็นตัวเราที่ไปเรียกร้องกับความสัมพันธ์กับเขาก็ได้ แต่เขาอาจจะยังไม่อยากผูกมัดกับเราก็ได้เช่นกันเนาะ ดังนั้นคือมันก็อย่างที่บอกว่าไพ่มันสลับกันได้นะว่าเราก็อาจจะมีการเรียกร้อง หรือเขาอาจจะมีการเรียกร้องกันและกันมากขึ้น เพราะว่าในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ ในสิ่งที่เขากำลังวิตกกังวลที่สุดก็คือความไม่ชัดเจน เพราะมันมีไพ่ Devil เกิดขึ้นสิ่งที่เขากำลังเป็นทั้งหมดที่ไพ่บอกเนี่ยสาเหตุมันคือ Devil Devil มี2สถานะนะครับ สถานะหนึ่งคือเขาอาจจะมีความคาดหวังกับตัวคุณค่อนข้างมาก เขาอาจจะมีความหลงไหลได้ปลื้มกับตัวคุณมาก จนเขาไม่สามารถที่จะถอนตัวได้ทำให้เขารู้สึกแบบอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกับตัวคุณมากเกินไป มันเลยทำให้การแสดงออกกับในเรื่องของ passion เนี่ยค่อนข้างรุนแรง แล้วก็ค่อนข้างที่จะมี negative กับตัวคุณค่อนข้างเยอะก็ได้ หรืออาจจะมีความหึงหวงกันและกัน หรือบางคนนะครับอาจจะมีลักษณะของความรัก ระหว่างคุณกับเขามี third party เข้ามา เลยทำให้เขารู้สึกเหมือนกับระแวง คิดเยอะคิดมากเกินไป แล้วก็มีความเปรียบนะครับทำให้ตัวคุณกับเขามีช่องว่างกับการที่มี third party เข้ามาเกี่ยวข้องก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะไพ่ Devil เนี่ยแปลว่าอีกความหมายหนึ่งแปลว่าความรักเชิงซ้อนนะครับ หรือ third party นั่นเองก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นอยากจะบอกว่าเราต้องค่อยๆประคองความรู้สึกของตัวเราเองกับคู่ครองคนรักไป คุณยังสามารถที่จะเหมือนแบบมีทางออกได้ แต่คุณต้องทำใจนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็พยายามเปลี่ยนแปลงไปทีละเล็กทีละน้อย เด็กถือเหรียญแปลว่าการที่เราจะต้องหนักแน่นมั่นคงเก็บเล็กผสมน้อย แล้วคุณจะค่อยๆเติบโต แล้วก็มีความมั่นคงกับในเรื่องของความสัมพันธ์ ระหว่างเขากับคุณได้ ดังนั้นเนี่ยไพ่อยากจะบอกว่าเรากับเขาอาจจะต้องใช้เวลากับการดูใจกัน การเข้าใจกัน การปรับการเรียนรู้นะครับ มันถึงจะเกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีเกิดขึ้น The Magician มาด้วย The Magician แปลว่าการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการมองนะครับการอลุ่มอล่วยการเข้าใจกันเรียนรู้กันแบบนั้นเป็นต้นเก็บเล็กผสมน้อยแล้วก็เกิดความค่อยๆเกิดความมั่นคงจากไพ่อัศวินถือเหรียญอัศวินถือเหรียญเนี่ยแปลว่าความรักความสัมพันธ์คุณจะค่อยๆลงตัวแต่มันจะไม่ได้หวือหวามันจะไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บ commit เลยแบบนั้นเป็นต้นนะมันจะค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะค่อยๆมั่นคงมากขึ้นเพราะเขากับคุณจะค่อยๆเติบโตแล้วก็มีโอกาสของการเป็นคู่กันได้เพียงแต่อย่างที่บอกว่าถ้าอัศวินถือเหรียญขึ้นมานะแปลว่ามีโอกาสได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีแต่คุณต้องใช้เวลากับการอดทนและการรอคอยแต่ถ้าคุณอดทนไม่ได้รอคอยไม่ได้ปัญหาและอุปสรรคมันอาจจะทำให้เกิดความ เขาเรียกว่าอะไรนะปัญหาในความขัดแย้งแล้วก็อาจจะต้องจบและเลิกลากันไปก่อนก็ได้เช่นกันดังนั้นถ้าเกิด ไพ่อัศวินถือเหรียญปรากฏยังไงคุณก็ต้องใช้เวลากับการพลิกแพลงการเปลี่ยนแปลงการรอมชอมการคุยกันแล้วก็การอดทนและการรอคอยนะครับถ้าเกิดคุณรอคอยไม่ได้ความรักของคุณก็อาจจะต้องเขาเรียกว่าห่างกันไปแล้วก็อาจจะต้อง บล็อกกันไปก็ได้เช่นกันไพ่8ดาบอาจจะแปลว่าการถูกบล็อกด้วยเช่นกันนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันเนาะ อิทธิพลของไพ่บอกว่าในช่วงของครึ่งเดือนแรกเนี่ยคุณอาจจะค่อยๆคลี่คลายสถานการณ์ได้อย่างที่บอกไปแล้วมีโอกาสที่ตัวคุณเองอาจจะมีข่าวดีเข้ามาแล้วกันไพ่3ถ้วย3ถ้วยแปลว่าอาจจะมีข่าวดีเข้ามาทำให้ตัวคุณกับเขาสามารถที่จะลงรอยกันได้นะครับสามารถที่จะรอมชอมกันได้มีไพ่ The Sun มา The Sun แปลว่าแสงสว่างแปลว่าการที่ตัวเรากับเขามีในเรื่องของการลงหลักปักฐานนะครับที่ดีต่อกันไพ่ The Sun คือไพ่ของแสงสว่างที่ดีหมายถึงในลักษณะของความสำเร็จหมายถึงในลักษณะของการที่เรากับเขาลงตัวกันได้มากขึ้นประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการได้มากขึ้นหรือเขาอาจจะนะครับมาให้ commitment กับตัวคุณในสำหรับบางคนมีไพ่ The Empress ปรากฏขึ้นมาด้วย The Empress 3ถ้วยแล้วก็ไพ่ The Sun แปลว่า ถ้าคุณอดทนคุณรอคอยได้จากอัศวินถือเหรียญเนี่ยจะทำให้ตัวคุณมีโอกาสจะเป็นตัวจริงสำหรับตัวเขาได้นะครับและมี3ถ้วยแปลว่าเขาอาจจะมาให้ commitment กับตัวคุณเพราะเราจะได้รับข่าวดีหรือดีกว่านั้นคือแปลว่าอาจจะมีการมั่นหมายมีการกำหนดการแต่งงานเกิดขึ้นได้นะครับก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันเนาะเพราะว่า3ใบเนี้ยมันแปลว่าการที่เรานะครับอดทนรอคอยจะได้รับผลลัพธ์คือมีโอกาสแต่งงานหรือมีโอกาสมีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันก็ได้เช่นกันน้อยสุดก็คือได้ในเรื่องของ commitment นะครับ อิทธิพลของไพ่ยังบ่งบอกถึงสถานการณ์นะครับว่าเรากำลังจะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมีข่าวดีนะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ประสบความสำเร็จได้ดังนั้นคุณก็แค่อาจจะต้องใช้เวลากับการอดทนรอคอยและทุกอย่างจะเป็นผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณต้องการในสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาที่ดีเพียงแต่อย่าเพิ่งกดดันอย่าเพิ่งเรียกร้องจนเกินไปถ้าเราใช้สติในการดำเนินชีวิตเพราะไพ่สองใบนี้คือการใช้สติในการดำเนินชีวิตถ้าในทางที่ดีนะครับ The Magician แปลว่าการแก้ไขปัญหาหมายถึงการที่เรามองออกในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนไพ่ Strength แปลว่าการสะกดข่มในลักษณะของสิ่งที่ยากลำบากเพราะว่าเราจะไปบังคับให้เขาอะมามีความสุขกับในเรื่องของการแต่งงานกับเราเนี่ยบางทีเราไปบังคับเขาไม่ได้แต่ถ้าเกิดเราพยายามแบบเหมือนกับชักจูงนะครับหรือพยายาม หว่านล้อมหรือพยายามแบบพูดกับเขาดีๆหรือพยายามแบบมีข้อตกลงระหว่างกลางที่ดีต่อกันแบบนั้นน่ะมันอาจจะเป็นการแบบพูด คุยเจรจากันได้ประสบความสำเร็จเพราะว่าอย่างที่บอกว่า Magician มาแปลว่าเราสามารถที่จะมีน้ำหนักของการพูดจาแล้วทำให้เกิดความรู้สึกกับการเอ็นเอียงมาทางเราได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ